ครับ นี่ตัดกิ่งไม้มันเลยนะครับดูนะครับ เห็นเอาประมาณสองข้อนะครับ อันนี้ถ้าเข้มเกินไปไม่เอาครับประมาณนี้ครับ อันนี้นะ สองข้อ ตัดเลย ก็เทียบดู ใกล้เคียงกันไหม ก็ผ่าเลยครับ ผ่าลงมา ใส่อย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวบังนี่ครับ ง่ายเลยแกะนี่เลยฮะ นี่ครับแกะเปลือกมาอย่างนี้เลยครับ ง่ายๆเลยนี่ครับ นี่ แล้วก็นี่เลยปาดครับชุบ นะครับ นี่เลย แค่นี้พอง่ายๆเทียบเลย นะครับ ก็นี่เลยแค่พัน ลองทีพิถันแล้วฮะพันแล้วครับ นี่ครับไปเลย ง่ายมากๆบอกไว้เลย ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับแต่ลองปฏิบัติดูแล้วมันได้ผลจริงครับ จะพาไปดูที่ผมทำเอาไว้นะครับ ผ่านไปเลยครับ นี่ครับอย่าให้น้ำเข้าได้ก็พอแล้ว ไม่ใช่มืออาชีพหรอกแต่ก็โอเคพอได้อยู่ปฏิบัติจริงแล้วก็โอเค